ตอนนี้นะครับ Michael Seller ออกมากาวเหรียญอื่นอย่างรุนแรง โดยเฉพาะเหรียญมีมอย่าง Dogecoin และเหรียญ Altcoin รวมถึง เหรียญ Stable Coin เนื้อหาเป็นยังไงนะครับ เราจะไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวเกี่ยวกับ Bitcoin อีกเช่นเคยนะครับ สาวก Bitcoin คนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อนาย Michael Seller CEO ของ Microstrategy นะครับ เรียกว่าเป็น โซดพ่อโพดแม่เลยนะครับของ Bitcoin ในการซื้อ Bitcoin เลย เขาก็ออกมาโจมตีเหรียญอื่นนะ อย่างรุนแรงเลยนะครับ เขาพยายาม ความตั้งใจของเขาเนี่ย ส่วนหนึ่งคือเขาต้องการท้าทาย Elon Musk เนี่ย ให้ออกมา บิวเหรียญ Bitcoin สักทีนะครับ เพราะว่าอย่างที่รับปากไว้นะว่าถ้านักขุดนะครับคริปโตเนี่ย ใช้พลังงานสะอาดเนี่ย50 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ย Elon Musk ต้องออกมายอมรับนะ ว่าเขารับ Bitcoin แล้ว นะครับ มาใช้ในการ เป็น payment ตัวหนึ่งในการชำระเงินบริษัท แต่ผลปรากฏว่า Elon Musk ยังไม่ได้ออกมา อันนี้เป็นการท้าทายครั้งใหญ่ นะครับ ฉะนั้น การท้าทายครั้งนี้ของ Michael Seller ไม่ได้แค่เฉพาะ Elon Musk อย่างเดียว นักลงทุนคนอื่นๆด้วยในเหรียญ Altcoin หรือว่าเหรียญ Stable Coin ด้วยนะครับ ฉะนั้นเนื้อหาและรายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวต้องไปรับชม ในหัวข้อข่าวด้วยกันนะครับ ฉะนั้น Michael Seller CEO ของ Microstrategy นะครับ ได้ออกมาสัมภาษณ์เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมกับ Seven Henrich นะครับ จากรายการ Northman Trader นะครับ โดยเขาได้เปรียบเทียบการซื้อ Dogecoin ว่าไม่ต่างอะไรกับการที่ เข้าไปพนันในคาสิโนนะครับของ Las Vegas ซึ่ง เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับแล้วเขาก็พูดจาถากถางเกี่ยวกับเหรียญมีมเนี่ยเขาบอกเนี่ยอย่างเงี้ยว่าเขาเนี่ยซื้อเหรียญมีมมาก่อน ที่จะเกิด Saturday Night Live นะครับแล้วเขาบอกว่าผมอ่ะจะเดินไปด้วยการเดิมพันด้วยสีดำนะครับไป Las Vegas ด้วยเดิมพันด้วยสีดำนะครับคือไปเพื่อการพนันโดยเฉพาะ และเขายังบอกอีกนะว่าไอ้การพนันอย่างเงี้ยนะครับหรือคนลงทุนในเหรียญมีมอย่างเงี้ย คุณลงทุนไปเถอะนะครับถ้ามันไม่หนักหัวคุณพ่อคุณแม่คุณอ่ะ มันจะไม่มีปัญหาเลยนะครับไม่ทำให้ใครหมดตัวคุณลงทุนไปเถอะ ลงทุนในเหรียญมีมลงทุนไป ไม่เดือดร้อนพ่อไม่เดือดร้อนแม่ไม่เดือดร้อนภรรยาไม่เดือดร้อนลูก ลงทุนไปเลยนะครับ ถ้ารู้ว่าคุณอะ ลงทุนไปแล้วมันไม่หมดตัวหรอกนะครับอันนี้ก็อาจจะเปรียบเทียบนะครับเรื่องของ การลงทุนในเหรียญมีมันมีความเสี่ยงมากๆนะครับ งั้นคุณลงทุนไปเลยนะครับถ้าเกิดคุณชอบมีลงทุนไปเลยแล้วถ้าหมดตัว อย่ามากล่าว พูดใน Twitter ละกันหรือออกมาร้องในโซเชียลมีเดียละกันประเด็นที่2นะครับคือว่าตอนนี้ นาย Michael Seller เนี่ยออกมากาวเหรียญนะครับ มากาว Stable Coin นะครับ พวกบรรดานักลงทุนต่างๆ เนี่ย เขาบอก Stable Coin เนี่ยมันมีจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับ คือมันจะมีโปรเจกต์นะครับ แล้วก็มีbusiness model ต่างๆ อยู่เบื้องหลังนะครับ ภายใต้การแพลตฟอร์มของบล็อกเชนเนี่ย เขาบอกว่าพวกนี้เขาตั้งใจที่จะ ดึงดูดนักลงทุนเนี่ยเข้าไปใช้บริการในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมากขึ้น เพราะพวกนี้เหมือนกับระบบ Decentralized นะครับ ระบบธนาคาร ระบบธุรกิจหรืออะไรก็ตาม คือต้องการเงินหมุนนะครับ จากนักธุรกิจต่างๆ เข้ามาหมุนในบริษัท และผลปรากฏว่ามันมีบางเจ้า ที่เข้ามาลงทุนนะครับ แล้วเจอโกงไปนะครับ เนื่องจากว่าสภาพคล่องของบริษัทเนี่ยหรือเงินหมุนเนี่ยมันไม่เพียงพอ อันนี้เป็นเหตุทำให้ทาง Microstrategy นะครับ ต้องออกมา พูดนะว่าตรงนี้เหรียญ Altcoin มันมีข้อเสียตรงนี้ไปกาวเหรียญ Altcoin อย่างเงี้ยนะครับ แล้วการกระทำของคนประเภทนี้นะครับ ใน โปรเจกต์ต่างๆเนี่ยมันก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับ เพราะการที่ เขาออกมากาวในเหรียญ Altcoin เนี่ยนะครับ คืออย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องจริงนะครับ ที่ บรรดาพวก ที่เป็นนักธุรกิจเนี่ยนะครับ แล้วก็สร้างโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยดึงดูดนักลงทุนเข้าไป ผลปรากฏว่า มันไม่ได้แค่ดึงดูดนักลงทุนหรือเม็ดเงินเข้าไป มันเอากฎระเบียบต่างๆเนี่ย นะครับ เข้ามาควบคุมในแพลตฟอร์มพวกนี้นะครับ เพราะว่าเขาป้องกันการโกงนะครับ การโกงเกิดขึ้น เขาต้องการไม่ให้พวกนี้โกงนะครับ เขาเลยเอากฎระเบียบเข้าไป เราก็จะเห็นนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ย มันมีกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาควบคุมในพวกเหรียญ Altcoin ต่างๆเนี่ยมากขึ้นนะครับ แบบบีบพยายามกดดัน เพื่อไม่ให้คนเนี่ย ที่ทำในธุรกิจเนี้ยเข้ามาฉกฉวยโอกาส และในส่วนสุดท้ายนะครับ Seller ยังกล่าวว่า พวก Stable Coin นะครับ ตัวใหญ่ๆ อย่าง Tether นะครับ นั้นถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อธนาคารกลางโดยตรงนะครับ และเขาไม่คิดว่ามันจะสามารถหลีกเลี่ยงข้อกฎหมายได้อย่างแน่นอน และเขากล่าวว่าเวลานั้นจะมาถึง มันจะส่งผลกระทบต่อราคารุนแรงของ Bitcoin และ Ethereum แน่นอน สำหรับวันนี้คุณได้รับบทเรียนอะไรบ้างนะครับ เรื่องหนึ่งนะครับ คือว่า Bitcoin เนี่ยราคาร่วงอย่างรุนแรงมาตลอดเลยนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ใน ตอนนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ และเขาเนี่ยต้องการที่จะหาโทษอะไรสักอย่างหนึ่ง โดยโทษ Elon Musk เนี่ยแหละว่าเป็นตัวกลางที่ ทำให้ราคาของคริปโตเคอเรนซีหรือ Bitcoin เนี่ยร่วงนะครับ บอกไหนอะสิ่งที่คุณบอกเอาไว้คุณสัญญาไว้ คุณไม่ทำตาม รีบออกมาทำตามเลยนะครับ และพยายามที่จะกาวเหรียญอื่นๆ อย่างเหรียญ Dogecoin นะครับ ว่าเป็นการพนัน เพราะว่า พยายามตัดขา Elon Musk นะครับ ว่า ไม่ให้ราคาเหรียญ Dogecoin เนี่ยมันขึ้น แฟน Dogecoin จะได้ เสียใจนะครับ เพื่อจะได้เหรียญ Bitcoin ขึ้นนะครับ พยายามกดดัน Elon Musk ตลอดเลย แล้วก็ไปกาวเหรียญโปรเจกต์อย่าง Altcoin ต่างๆนะครับ ก็เหรียญ Altcoin เนี่ย เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ดึงดูดกฎระเบียบต่างๆมานะครับทำให้วงการคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันวุ่นวาย นะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาควบคุมคริปโตเคอเรนซีมากขึ้น เพราะไอ้ตระกูลเหรียญ Altcoin เนี่ย ส่วนที่3นะครับ คือ เหรียญ Stable Coin อย่าง Tether นะครับ พวกนี้จะสร้างความปั่นป่วนให้กับธนาคารกลางมากพอสมควร เพราะเหรียญพวก Stable Coin เนี่ยมันก็เปรียบเหมือน เงินสกุลท้องถิ่นในดิจิตอลนะครับ แบบที่บริษัทเนี่ยเป็นคนตั้งเอาเองเอาไว้ นั้น ผลกระทบเนี่ยมันจะกระทบกับ Bitcoin และ Ethereum อย่างรุนแรงอย่างแน่นอน ในอนาคต สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมคอนเทนต์ด้วยกันในคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ว่ารู้สึกยังไงกับการกาวของเหรียญนะครับ การกาวของ Michael Seller เกี่ยวกับเหรียญอื่น อาจจะมีแง่มุมหรือประเด็นอื่นๆนะครับ สามารถโพสต์เข้ามาได้ ถ้าไม่ติดไม่ขัดข้องอะไรนะครับ ขอสุภาพเท่านั้นเอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีได้ก่อนใครเลยทีเดียว สำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดปุ่มติดตามด้วย เรามี 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ในนั้นนะครับ จะเป็นที่รวบรวมข่าวสารต่างๆ แล้วก็ เรื่องราวนะครับ ข่าวสารต่างๆ แง่มุม ทางช่องของเราจะโพสต์ลงไปนะครับสำหรับนักยูทูบเบอร์หลายคนนะครับ เพื่อจะได้เข้าไปดูกัน และดูมุมมองของพวกเขาด้วยกัน สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์ของเราด้วยกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ